ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูชุดโซล่าเซลล์นะครับที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Sofar นะครับ ตัวนี้ขนาด 2.2 กิโลวัตต์นะครับ เพิ่งแกะกล่องออกมาดูนะครับ ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็น ฟ้าขาว ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ จะต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับถึงจะ ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดี ก็คือต้องมี ATS แล้วก็มี ชิโนไทเมอร์นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ส่วนตัวนี้ ก็มาใหม่วันนี้นะครับ เป็น PSmart Off-Grid Hybrid ด้วยนะครับ แบบหม้อแปลงเทอร์รอย ตัวนี้ก็มีเจ้าของไปแล้วนะครับ แล้วก็เคยทำคลิปทดลองใช้งานและก็การเซตค่าให้ดูไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ ครับสำหรับผมก็พามาชม เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับเมื่อต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะนำมาให้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากการประกอบชุดควบคุมเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลัง ทยอยกันเข้ามานะครับ เป็นบางอย่าง นะครับ พวกเบรกเกอร์ ฟิวส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ มิเตอร์ ไว้ดูค่าไฟฟ้าที่เราผลิตได้นะครับตัวนี้จะเหมาะกับงานนี้นะครับ เพื่อดูค่าพลังงานที่เราผลิตได้ ครับสำหรับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ